สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Soccer Manager 2022 ทวงทันทุกแมตช์ทันใจทุกนัด ไฮไลท์ National League ที่นี่ที่เดียว Nonte Manager Games Channel EP นี้นะครับมาเริ่มกันที่ Team of the Month ไม่น่าแปลกใจนะครับ ทีมของเราไม่ติดเลยสักคนเดียว มาดูผลการโหวตนักเตะยอดเยี่ยมประจำทีมเราในรอบเดือนนี้นะครับ ได้ริสบราวน์ ส่วนลำดับบนตารางคะแนนนะครับ อยู่ที่ 19 มี 3 คะแนนเอง บอร์ดบริหารมีความมั่นใจในตัวโค้ชของเราระดับกลางๆนะครับ ส่วนแฟนบอลไม่ค่อยมั่นใจเลย มีแค่ 2 จุดแค่นั้นเอง ต้องทำผลงานให้ดีต่อไปนะครับ หวังว่าคราวนี้จะได้อีก 3 คะแนนนะครับ ลำดับบนตารางคะแนนจะได้ดีขึ้น เกมวันนี้นะครับวิลสโตน FC เปิดบ้านกรอสเวเนเวลรับการมาเยือนของบอแฮมวูด วิลสโตน FC นะครับอยู่ในชุดเก่งสีน้ำเงิน แล้วก็บอแฮมวูดนะครับอยู่ในชุดสีขาว บอแฮมวูดก็มาในแผน 3-5-2 เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับทีมอื่นๆเลย มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับ เปิดบอลเข้ามา บอลไปถึงไดเออร์ยิงชนเสาครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก หมดเวลาครึ่งแรกครับ ไฮไลท์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมจะยังไม่เปลี่ยนแผนนะครับ จะยังไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่น เกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ คุกเก็บบอลได้ วางบอลยาวไม่มัสโคหลุดเดียวครับลูกนี้ จริงเข้าไปแล้วครับ จิมมี่มัตโคส่งบอลไปซุกก้นตะข่าย ให้วิลสโตน FC นำบอแฮมวูดไปแล้วนะครับ1-0 เสาสองก็กว้างนะครับ แต่เลือกยิงเสาแรก มาดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียบเสาแรกเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ทาวาเรสเก็บบอลได้ วางบอลยาวมาให้ซิเมโอเน่ ล็อกลูกนี้จริง โอ้โห เซฟไว้ได้ครับ วิลสโตน FC ได้ลูกคอร์เนอร์ เปิดบอลเข้ามาลูกนี้ไม่มีอะไรนะครับ โดนสกัดมงทิ้งออกไปได้ ซิเซ่เสียบลูกนี้ครับ อ้าวร่วงไปแล้ว กรรมการเรียกมาแล้วครับ โดนใบแดงครับ โอ้โห เหลือ 10 คนวิลสโตน FC คราวนี้ เป็นงานยากซะแล้วครับ ต้องรักษาสกอร์ไว้ให้ได้ นาทีที่ 55 เอง บอแฮมวูดเปลี่ยนแผนเป็นเกมรุกเต็มกำลังเลยนะครับ เราต้องอุดไว้ให้ได้ เรมอนเปิดบอลยาวให้มัสมงชงมาให้โบเดนยิง เข้าไปแล้วครับ เสมอกันไปแล้ว1-1 เป็นการประสานงานที่สวยงามนะครับ สกอตโบเดนยิงให้บอแฮมวูดตีเสมอวิลสโตน FC ไปแล้วนะครับ1-1 โอ้โห ยิงแรงมากเลยนะครับ ยังไม่หมดหวังนะครับ นาทีที่ 75 เอง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามีปาปิก้า ซิเมโอเน่เรียบร้อยครับ ซิเมโอเน่มองให้วิลสโตน FC นำไปแล้วนะครับ2-1 กองหน้าตัวความหวังนะครับณชั่วโมงนี้เจียนลูก้า ซิเมโอเน่ มาสโคชิปมาลูกนี้นะครับ ซิเมโอเน่มง โอ้โห เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับมงย้อยข้ามผู้รักษาประตูนะครับ นาทีที่ 80 แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวเพื่อรักษาความฟิต ต้องถ่วงเวลาไปด้วยนะครับ หมดเวลาการแข่งขันชนะไปได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ Man of the Match วันนี้นะครับ ทาวาเรส เกมต่อไปน่าเป็นห่วงนะครับ ซิเซ่โดนแบนไป 3 เกม สโมสรก็ไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อนักเตะในตอนนี้นะครับ ใน EP นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ